โอเค moving along นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น phase diagram ที่เราอาจจะเริ่มไม่ค่อยคุ้นเคยแล้ว แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็น phase diagram ที่คุณจะเริ่มเห็นนะในข้อสอบด้วยนะครับ เพราะว่าก็ เผื่อเราไม่รู้เนาะนะครับวิชานี้เราเน้นโลหะนะเราสนใจโลหะมากนะเผื่อไม่รู้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ phase diagram นี้นะครับเป็น phase diagram ที่เป็นทองแดงบวกนิกเกิลนะครับแต่ว่าเอาประเภทก่อนแล้วกันเนาะตรงเนี้ยนะครับมันเป็น phase diagram 2องค์ประกอบนะฮะ นะครับ อย่างแรกก็คือว่านะครับก่อนจะไปดูนะครับอะไรก็ตามลองดูแกนนิดนึงก่อนเนาะนะครับก็คือว่าแกนของเรามีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ อุณหภูมิใช่ไหมฮะแล้วข้างล่างเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้คือส่วนผสมถูกไหมฮะ composition ผสมอะไรกับอะไรนี่ไงนะครับลองจริงๆแล้วสมมติถ้าเกิดผมไม่บอกว่าอันนี้คือนิกเกิลกับ copper เนี่ยคุณก็ดูเองได้นะว่านี่ไง มันประกอบไปด้วยแกนของคุณเนี่ย copper กับนิกเกิลนะแล้วตรงกลางคือส่วนผสมนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีพิกัดตรงนี้ซ้ายสุดเนี่ยมันคือ copper นะครับ copper เป็นหมายถึงว่าขอโทษแกนของคุณเนี่ยมันเป็นส่วนผสมที่บอก weight เปอร์เซ็นต์ของนิกเกิลเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด 0% นิกเกิลก็แปลว่ามีแต่ copper เพราะนั้นพิกัดนี้คือ copper บริสุทธิ์ถูกไหม ถ้าพิกัดตรงนี้ก็คือนิกเกิลบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้นะเพราะนั้นเรามี 2 องค์ประกอบเนาะ copper กับนิกเกิลนะเพราะนั้นผมขอเขียนรายละเอียดนิดนึงนะข้างบนว่าตรงเนี้ยนะฮะเรามีองค์ ประกอบนะครับก็คือ copper กับนิกเกิล ผสมกันนะครับผมลืมบอกคุณนะ copper กับนิกเกิลเนี่ยคือโลหะผสมนะครับเป็นโลหะผสมที่ราคาแพงด้วยเนาะนะครับโห copper คือทองแดงนิกเกิลเนี่ยเป็นโลหะที่ดีมากๆเลยคุณสมบัติดีมากนะครับทนนู่นทนนี่แข็งแรงนะครับเพราะนั้น copper นิกเกิลเนี่ยนะฮะก็หนึ่งในแอปพลิเคชันก็คือโลหะที่มันทนต่อการกัดกร่อนในน้ำทะเลว่ะนะครับเพราะว่ามันน้ำทะเลนี่ by the way โหดมากสำหรับโลหะนะโลหะนี้เจอน้ำทะเลนี่เจ๊งเยอะเจ๊งกันเยอะมากแต่ไม่ใช่โลหะประเภท copper นิกเกิลนะครับเผื่อไม่รู้นะครับ ทีนี้นะครับส่วนใหญ่เราดูองค์ประกอบนะดูแกนนะต่อมาเรามาดูว่าในระบบของเราเนี่ยถ้าคุณเอา copper กับนิกเกิลผสมกันเนี่ยมันเกิด phase อะไรบ้างอย่าลืมนะครับว่า phase เนี่ยก็คือส่วนของระบบที่มันจะทำตัวไม่เหมือนกันนะครับในเชิงกายภาพอะไรก็ว่าไปนะครับ phase ของคุณมีอะไรบ้างนะครับเวลาจะดู phase ก็คือแค่ดูว่ามันมีพื้นที่ที่มีชื่ออะไรนะครับตรงนี้นะครับมีอยู่2ชื่อนะฮะคือ liquid ของเหลวนะครับแล้วก็มีชื่อที่เป็นอัลฟาเป็นภาษากรีกและเป็นตัวอักษรกรีกนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมเขียนดูก่อนก็คือว่า จริงๆตัวนี้มันค่อนข้างจะเปลืองที่เนาะเอาซับมาทางซ้าย นะครับ phase เรามีนะครับ phase ที่ชื่อว่า liquid นะฮะ โอเคนะครับ phase อีกอันหนึ่งที่เรียกว่าอัลฟานะครับ phase liquid เนี่ยตรงไปตรงมานะครับมันคือ phase ที่เขาเรียกว่าเป็นของเหลวแต่ว่ามันไม่ใช่ของเหลวปกติต้องเรียกให้มันครบถ้วนหน่อย มันเรียกว่า สารละลาย ของเหลวครับ นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่สารบริสุทธิ์นะครับมันเป็นของเหลวก็จริงเนาะแต่ว่าสังเกตว่ามันคือการเอา copper กับนิกเกิลผสมกันเพราะนั้นมันเป็นของเหลวที่มันเป็นสารละลายนั่นเองนะครับ แล้ว อัลฟาของเราเนี่ยนะฮะก็อันนี้ผมคงต้องบอกคุณแหละนะครับหลังจากนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้หมดเลยก็คือว่าถ้าเกิดคุณเจอตัวอักษรภาษากรีกเนี่ยนะฮะตัวอักษรกรีกเช่นอัลฟาเบต้าเลยก็ตามเนี่ยรู้ไว้เลยนะครับว่าตรงเนี้ย มันคือสารละลายของแข็งครับ โอเคสารละลายของแข็ง นะครับสารละลายของแข็ง ก็คือสารละลายครับนะสารละลายคือการที่คุณมีอะไรก็ตามมันผสมกันอย่างมั่วๆไม่มีระเบียบ แต่ว่ามันเป็นของแข็ง นะครับของสารละลายเป็นของแข็งได้นะผมอยากจะบอกว่าเวลาคุณเห็นโลหะในชีวิตประจำวันของคุณนะไม่ว่าอะไรก็ตามรับประกันได้เป็นสารละลายหมดนะโลหะบริสุทธิ์จริงๆเนี่ย มันทำยากนะครับส่วนใหญ่มันก็จะมีอะไรผสมอยู่นี่แหละเราเรียกว่าสารละลายของแข็งนะแล้วก็ถ้าคุณเห็นเลขตัวอักษรภาษากรีกแบบนี้นะครับก็รู้ได้เลยนะครับว่ามันคือสารละลายของแข็งนะครับ โอเคเพราะนั้นเรามีข้อมูลคร่าวๆนะว่า copper nickel นะฮะมี phase 2 phase นะ liquid กับ alpha นะผมบางทีผมจะเรียกว่า alpha ก็ได้เนอะนะครับ ลองมาดูนะฮะ feature ต่างๆที่เกิดขึ้นในกราฟนี้สักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะไปต่อนะครับอย่างแรกก็คือนะครับลองดูจุดนี้นิดหนึ่งว่าจุดนี้มีความสำคัญยังไง จุดนี้นะครับ จุดที่ผมทำเป็นสีแดงตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ว่ามันเป็นส่วนใหญ่สิ่งที่สำคัญเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่อยู่บนเส้นผมเป็นจุดแบ่งระหว่างการเปลี่ยนแปลงเฟสพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้มองลงมาข้างล่างนะฮะสมมติถ้าเกิดผมอยู่ข้างล่างของจุดนี้เนี่ยนะครับผมจะอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าอัลฟานะผมมีของแข็งผมเป็นของแข็งเนาะนะครับ ถ้าผมอยู่ข้างบนจุดนี้นะครับผมจะได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็น liquid ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยมีความสำคัญก็คือว่าถ้าเกิดผมอยู่ข้างบนผมมี liquid ถ้าผมอยู่ข้างล่างผมมี solid เอ๊ะนี่คืออะไรเนี่ยจุดที่แบ่งระหว่างของแข็งกับของเหลว มันคือจุดหลอมเหลวนะครับแล้วผมก็อยากจะบอกอีกว่าพิกัดนี้พิกัดที่อยู่ทางขวาสุดอย่าลืมนะว่าพิกัดนี้เป็นพิกัดที่เราบอกว่ามี Ni เนี่ย 100% เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่จุดหลอมเหลวธรรมดานะฮะเป็นจุดหลอมเหลวของนิกเกิลบริสุทธิ์นะครับเดี๋ยวผมเอาเครื่องหมายพวกนี้ออกก่อนมันรกนะครับ เพราะนั้นจุดแดงตรงนี้ก็คือจุดหลอมเหลวของนิกเกิลบริสุทธิ์ โอเคนะเป็นไงเพราะนั้นตรงนี้ phase diagram ก็บอกคุณได้แน่นอนว่านิกเกิลหลอมเหลวที่อุณหภูมิเท่าไหร่สังเกตว่าสูงมากเลยนะ1453เนี่ยโหคุณจะหลอมนิกเกิลบริสุทธิ์เนี่ยใช้เตาเผาที่โหดมากเลยนะ1,000 กว่าคือประมาณ 1,000 เนี่ยถือว่าโอเคนะ 1,500 นี่ถือว่าสูงแล้วนะครับพอเตาเผาพวกนี้ก็จะเปลืองไฟปัญหาตามมาเต็มไปหมดในเรื่องของการ maintenance ก็จะยากด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นของเรานะครับ เรามาดูอีกจุดหนึ่งนะที่คล้ายๆกันก็คือจุดนี้นะครับโอ้ยเดี๋ยวขอใช้สีแดงดีกว่า จุดนี้นะครับเป็นจุดที่พิกัดเนี่ยคือ copper บริสุทธิ์เนาะแล้วก็เหมือนกันเลยก็คือว่าข้างล่างคืออัลฟาข้างบนคือ liquid เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเส้นแบ่งระหว่างของแข็งกับของเหลวนะเขาเรียกว่าจุดหลอมเหลวของ copper บริสุทธิ์ครับเพราะนั้นผมก็จะเขียนลงมาตรงนี้เช่นเดียวกัน โอ้เป็นไงล่ะนะครับได้ข้อมูลมากมายนะครับนะ copper เนี่ยทองแดงเนี่ยจุดหลอมเหลวก็ต่ำกว่านิกเกิลค่อนข้างเยอะเนาะนะครับประมาณพันกว่า นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะหลอมทองแดงก็เตรียมใจไว้นะฮะหาเตาเผาที่มีอุณหภูมิประมาณนี้ทองแดงบริสุทธิ์เนาะนะครับถ้าทองแดงผสมนิกเกิลสังเกตว่าอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นด้วยนะ หลอมเหลวยากขึ้นไปอีกนะครับ โอเคนะครับทีนี้มีอีก2เส้นนะก่อนเราจะไปจาก phase diagram นี้นะครับมันจะเป็นเส้นที่เป็นสีฟ้านี่แหละนะครับแล้วก็มีฟ้าบนกับฟ้าล่างนะฮะเอาเส้นล่างก่อนก็ได้นะครับเส้นล่างนะฮะก็คือเส้นเนี่ยแนวเนี้ยแนวล่างทั้งหมดเลยนะครับแนวเนี้ยนะครับภาษาเขาเรียกว่า solidus line เนี่ยขีดเส้นไปตรงเนี้ย นะครับ ทีนี้ solidus line คือเส้นฟ้าข้างล่างนะฮะถามว่าเส้นนี้อ่ะมันคืออะไรนะครับ ผมขีดให้ก่อน ตรงนี้ นะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้เส้นเนี้ยนะครับมันจะเป็นเส้นที่บอกว่านะครับอุณหภูมิใต้เส้นเนี้ย จะมีแต่เฟสของแข็งนะผมเขียนให้ก่อนนะเดี๋ยวผมย้ำอีกทีหนึ่งนะก็คือว่า อุณหภูมิ ใต้ เส้นนี้นะฮะ จะมี แต่เฟส ของแข็งครับ โอเค อันนี้คือนิยามของเส้น solidus line นะฮะใน phase diagram อื่นก็จะมีเส้น solidus line เหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้รูปร่างแบบนี้ นะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับมันอาจจะดูเป็นศัพท์ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์มากสำหรับเราตอนนี้เนาะแต่ว่ามันเป็นศัพท์ที่เอาไว้สำหรับคุยกันแบบให้มันรู้เรื่องชัดเจนก็คือว่า สมมติว่าผมบอกว่าผมอยากที่จะออกแบบ process อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการหล่อการหล่อคือการทำให้วัสดุมันเหลวอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาแข็งใหม่เนาะนะครับผมบอกว่า ในกระบวนการการเย็นตัวของโลหะที่มันหลอมเหลวเนี่ยนะครับผมบอกว่าผมอยากจะ หมายถึงว่าอุณหภูมิอะไรคืออุณหภูมิที่ทำให้โลหะของคุณเนี่ยมันกลายเป็นของเหลวไอ้ของแข็งเนี่ยนะครับผมก็บอกว่ามันคืออุณหภูมิที่อะไรก็ได้ที่อยู่ข้างใต้ solidus line เนี่ยคืออุณหภูมิที่ จะเกิดของแข็งพูดง่ายหรือว่าของแข็งมันเป็นของแข็งโดยสมบูรณ์อะไรประมาณนี้นะเราจะคุยด้วยภาษาพวกนี้กันเป็นภาษาที่ เป็นทางการนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับนะ เราเรียกว่า solidus line คืออุณหภูมิใต้ solidus line เนี่ยมันคืออุณหภูมิที่คุณได้ของแข็งโดยสมบูรณ์อะไรเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับก็มีเส้นที่เรียกว่าเส้นliquidus line เนาะนะครับเส้นนี้ นะฮะเส้นนี้ก็จะ นิยามคล้ายๆกับ solidus line นะแต่ว่ามันจะต่างกันนิดหนึ่งนะผมเขียนประมาณสักตรงนี้ นะครับว่า liquidus line เนี่ยจะบอกว่าอุณหภูมินะฮะ เหนือนะฮะสังเกตว่าไม่ใช่ใต้นะเหนือ เส้นนี้ จะมีแต่เฟสของเหลวครับ ดังนั้นผมขอเขาเรียกว่าขอย้ำตรงนี้หน่อยนะว่า ถ้าเป็น solidus เนี่ยมันจะเป็นอุณหภูมิใต้เนาะแต่ถ้าเกิดเป็น liquidus เนี่ยมันเป็นอุณหภูมิเหนือนะครับ เหนือเส้น liquidus line มีแต่เฟสของเหลวนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด ในภาษาของการทำอย่างเช่น process การหล่อเนี่ยก็คือว่าถามว่าคุณจะต้องหล่อโลหะเนี่ยคุณต้องเขาเรียกว่าคุณต้อง heat โลหะเนี่ยขึ้นไปอุณหภูมิเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณอยากจะให้มันเป็นของเหลวก็บอกว่าก็ heat ขึ้นไปเหนือเส้น solidus line หรือว่าเหนืออุณหภูมิ solid liquid เหนืออุณหภูมิ liquidus ก็ได้ ก็เป็นการพูดแบบให้มันเข้าใจตรงกันนะว่า heat จนกระทั่งมันกลายเป็นของเหลวโดยสมบูรณ์ ก็คืออุณหภูมิที่เหนือนะฮะเส้น liquidus line อย่างเงี้ยนะเพราะนั้นหรือว่ากลับกันนะเมื่อกี้อาจจะพูดไม่ถูกต้องพูดไม่ชัดเจนก็คือ ถ้าเกิดผมจะบอกว่าระบบผมแข็งตัวโดยสมบูรณ์เมื่อไหร่ ผมก็บอกว่าที่อุณหภูมิใต้ solidus line อะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือวิธีการพูดเป็นภาษา ที่เป็นทางการนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคนะครับอีกสิ่งหนึ่งประเด็นสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ผมจะไปจากตรงนี้นะครับ ผมอยากจะโชว์ให้คุณเห็นว่า เรามีพื้นที่ที่เป็น liquid ใช่ไหมของเหลว คุณก็นึกถึงของเหลวนะแต่เวลาโลหะมันเหลวเนี่ยมันก็จะเป็นสีเงินเงินเนาะนะครับ มีโลหะที่เป็นของแข็ง แต่ทีนี้ คุณยังไม่เคยเห็นปรากฏการณ์นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันมีอีกพื้นที่หนึ่งเล็ก ๆ ตรงนี้ที่เขียนว่าอัลฟาบวก liquid อยู่ตรงนี้ นะครับ อัลฟาบวก liquid เนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่ที่ว่ามันมีทั้งของแข็งแล้วก็ของเหลวเนี่ยอยู่ด้วยกัน นะครับ พอดีนะครับผมก็เข้าใจว่าพวกคุณอาจจะไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่อะไรใช่ไหมคุณอยู่ในบ้านคุณเฉยๆแล้วคุณจะแบบเฮ้ยวันนี้เรามาหลอมโลหะเล่นกันดีกว่าเนอะนะฮะมันคงไม่ใช่นะเพราะว่าคุณนะฮะคุณต้องมีเตาเผาที่อุณหภูมิ1,000กว่าองศานะฮะ good luck นะฮะรับรองบ้านระเบิดแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณได้มีโอกาสเนี่ยเข้าไปในโรงงานหล่อ หรือว่าคุณมีแลบที่มันทำการหล่อเนี่ยนะฮะคุณแล้วหล่อโลหะผสมเนี่ยมันจะมีคุณจะสังเกตได้ว่า ก่อนที่โลหะมันจะแข็งตัวโดยสมบูรณ์หรือหลอมเหลวโดยสมบูรณ์เนี่ย มันจะมีช่วงอุณหภูมินะที่โลหะเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นของแข็งทีเดียว แล้วก็ไม่ได้เหลวทีเดียว มันจะเป็นกึ่งกึ่งกลางๆนะลักษณะมันเนี่ยมันจะเป็นโคลนมันจะเป็นแบบยับยับเยิ้มเยิ้มนิดหนึ่งนะครับหรือผมชอบใช้ศัพท์ที่เรียกว่าสมูทตี้มันเหมือนสมูทตี้อ่ะนะสมูทตี้เนี่ยก็คือมันก็คือระบบที่มันมีทั้งของแข็งแล้วก็ของเหลวไงมันก็เลยดูเป็นสิ่งที่มันเยิ้มๆนะครับเพราะนั้นลอง imagine นะคุณคงไม่เคยเห็นหรอกแต่ว่า imagine ว่าคุณมีโลหะที่มันลักษณะมันเหมือนสมูทตี้อ่ะประมาณนี้นะฮะมันคือช่วงที่อยู่ในเขาเรียกว่าอัลฟาบวก liquid อ่ะมันเป็นช่วงที่แบบมี2เฟสอยู่ด้วยกันนะฮะเป็นช่วงอุณหภูมินะเกิดขึ้นในโลหะผสม เกือบทุกอันเลยนะครับจะมีช่วงที่เป็นอย่างเงี้ยอยู่นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้คำว่าสมูทตี้แล้วกันเนาะนะคุณจะได้เห็นภาพนะว่าเรากำลังพูดถึงในระบบที่มันมีหลาย ๆ เฟสอยู่ด้วยกันนะสมูทตี้